สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็ได้นำรถแห่นะครับกับโดมนะครับ เพื่อที่โอ้ผู้ใดนะมายืนอยู่ท้ายรถรอแต่เฮ็ดเจิ้นเทินอยู่อั่น
บ่น่าเลย
เข็มกมลชัยบ่นั่น
แม่นอยู่บ่
เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิเอิ้นเพิ่นจอดถามได้น้อ
สองสามเก้าสอง
นะครับ
อีกสี่กิโลเมตร
รถแห่เจริญศิลป์ครับผมนะครับ ตอนนี้มารับรถอยู่อ่าอำเภออำเภออำเภอ
อันปทุมรัฐ
อำเภอปทุมรัฐนะครับอ่าแล้วก็หลังปีใหม่สิได้เข้ามาจอดอีกที่หนึ่งครับผมนะครับ เพราะว่าสิได้มาปรับแต่งภายในนะครับ เพราะว่า วี ไอ พี ข้างในเรายังเฮ็ดบ่ทันแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องปั่นนะครับเพิ่นยกเข้าเบิดแท่นเลยนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้สูงนะครับเอาสิมาตัดแท่นมันลงแล้วก็ย่อส่วนบนลงอีกนะครับ มันสูงแรงนะครับ
มันสิย่อลงจั่งใดพ่อ
เออมันก็มีวิธีของเพิ่นอยู่หั้นล่ะสร้าง หลายๆท่านอาจสิสงสัยว่าทำไมพี่มงไม่ได้มาด้วยนะครับ เนื่องด้วยว่าเราเอารถเก๋งมานะครับ มันนั่งได้แค่ห้าคนนะครับ รถมันเต็มนะครับ ตอนมานะครับ ก็เลย เพราะว่าอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็มา check sound ลองกลองนำนะครับ ก็เลยบ่ได้ให้พี่มงมานะครับ ก็เลยได้ขับรถเองเด้อนะครับเรามา check sound ลองกลองเครื่องเสียงนะครับอ่าเพิ่ม snare ไฟฟ้าครับนะครับ เพราะว่า snare ที่ใช้อยู่ก่อนหน้านั้นมันเป็น snare เอ่อ snare กลองสด เสียงมันเลยดังเข้าไมค์ยามร้องเพลงนะครับ เข้าไมค์นักร้องนะครับ เวลาเราไลฟ์สด มันก็เลยกลายเป็นเสียงบ่ม่วนนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้ snare ไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เราก็แล่นนำก้นรถหล่อครับผมนะครับ ขออนุญาตใช้คำว่ารถหล่อก็แล้วกัน
รอก็จะคล้องรถอีก
นะ นะโอ้ย
อ่ะ
ขอบคุณพี่น้องเจ้าภาพนะครับ ที่จ้างงานนะครับ วันที่สิบห้านี่เราก็สิเจอกันอยู่อำเภอกุดชุมครับนะครับ บ้านกุดหินนะครับ เป็นงานแต่งนะครับ ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพก็แล้วกันนะครับโอ้ยเพิ่นสิให้เราแล่นแซงแล้วเนาะบ่แซงเด้
บ่ใช่
เราถ่ายคลิปอยู่เออเอาขออนุญาตลบรถข้างหลังครับผมเดี๋ยวจั่งสิแซงจักหน่อยนะครับ
สภาพ
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวแซงไปถ่ายข้างหน้าดีกว่า
นี่
เดี๋ยว
เครียดขี้ข้างขางแล้วมันยังล่ะพ่อ
บ่บ่เดี๋ยวแซงแซงแล้วไปจอดข้างหน้าถ่ายเด้อเตรียมตัวโดดรถลงเลยเด้อ
อู้ตายละข่อย
โดดรถลงถ่ายเลย นี่แซงแล้วครับแซงแล้วครับแซงรถรอครับผม
โอ้ยพญาเข็มก็หางานให้คักเนาะโอ้ยเฮ็ดจังไดบัดนี้พ่อให้กระจกบ่
เร็วเร็วเร็ว บัวเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวจอดให้ไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็ว
การเฮ็ดจังไดลงไปลงจากรถบ่
เออลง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 
โอ้ยพญาเข็มเอ้ย
เดี๋ยวเขาจะมาจอดน้ำเฮาได้ป่ะเร็ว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 เปิดประตูเล่นเลยเล่นเลยเร็ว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 
เอายืนละแหม่ จักอิหยังดอกพ่อใหญ่เข็ม
เป็นไงพี่น้อง
มุ่งหน้าทางเหนือไปยังถนนหมายเลข สองสามเก้าสอง แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสามเก้าสอง
เอา เดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปรับนักร้องสาวอีกหนึ่งท่านนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองสามเก้าสอง อีก สอง กิโลเมตร
ไปมันทัน
เดี๋ยวไปรับน้องอุ้มนะครับผมนะครับอ่ะนะครับให้เบิ่งรถรอเป็นระยะระยะไปนะครับเรียนน้ำกลอีกกันหน้าโอ้คือสิเหลือใจว่าอาจารย์เน็กบ่ได้ถ่ายคลิปวะ
เด็ด ไปไปแซงหน้าอีกพ่อ
ฮะ
<laughs> ไปแซงหน้าอีก
บ่โอ้รถรถมาบ่ได้แซงบ่ได้ ฝากทีมงานครับผมนะครับทีมงานรถแห่เจริญศิลป์นะครับกลางเวทีได้นะครับมื้อนี้เพิ่มเติมเป็นอ่าฟอด้านหน้านะครับแล้วก็ขาตั้งพร้อมนะครับฟอด้านหน้าเวทีนะครับยืนยาวออกมานะครับเดี๋ยวจังสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับเอาออกมาเพื่อที่ว่าสิได้วางมอนิเตอร์ได้นะครับวางมอนิเตอร์ก็ได้นะครับแล้วก็ให้นักร้องยืนก็ได้
เพื่อมีแดนเซอร์บ่
นะครับ
เพื่องาน
บ่มันมันออกมายืนร้องได้เด้ยืนโชว์ได้เด้
พอดีนั่นแหละเพื่อแบบเจ้าภาพอยากได้แดนเซอร์จั่งซี้นักร้องมีหม้องยืนข้างหน้า
นี่แหละนะครับเดี๋ยวคือผม modify เวทีหรือว่าฟอร์เวทีด้วยความรู้สึกของผมเองครับพี่น้องครับความรู้สึกของผมเองก็เดี๋ยวเราจะแล่นนำก้นรถแห่ไปเรื่อยๆครับนะครับแต่ว่าเราจะไปรับนักร้องสาวอีกหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่ไปเตรียมออกงานเพราะว่าน้องเอ่อขับรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ
อุบัติเหตุ
เฉี่ยวชนเอ่อหมาน้อยนะครับ น้องก็เลยขวัญเสียนะครับตอนนี้บ่กล้าขับรถว่าซั่นขอถ้าอ้ายมาเอารถอ้ายมารับหนูแหน่เด้อเพิ่นว่านะครับเดี๋ยวก็สิได้ไปรับน้องกลับนำนะครับรถสิบล้อยังคือแล่นไว
กดถ่ายเลยไง
ได้แล้วบ่ได้แล้วไป
โอ้ยหน้ารถเพิ่นก็จะมันลายเนาะ
อุ๊ยอย่าไปลูบนะมือสกปรกนะ
โอ้ยอื้ออื้อเสียดพ่อพร้อมเอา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 
ไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ
อ้าว
เอาวันนี้จะเลิกสินขึ้นมาอยู่นี่
จะฟ้าวปาก
เอา
เบิ่งสิพาถ่าย
ถ่ายไปแล้วแม่มาหา
บ่เอาไฟแดงจ้อย
โอ้ก็มากินร้านเก่า
ถ่ายแล้วบ่นี่
ถ่ายแล้ว
เอาคือบ่บอกว่าถ่าย
เอาสิบอกให้หยังล่ะ
ครับพี่น้อง
โอ้ย
ครับพี่น้องเราก็เมื่อกี้เราก็จอดไปตัวนึงแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเห็นอ่าอาจารย์นิกครับพี่น้องเพิ่นยกกล้องขึ้นครับพี่น้องเราก็เลย
ไว้ตัว
แล่นหนีโตแล่นหนีโอ้ยไว้โตแล่นหนีโตมึงจะมาเว้าโตหยังตอนกำลังใส่ความคิดอยู่ห่วยเราก็เลยแล่นเราก็เลยแล่นหนีก่อนพี่น้องบ่ให้เพิ่นถ่ายคลิปเราพี่น้อง อืมมึงมาเว้าสวนยามกำลังใส่ความคิดอยู่นี่เราก็เลยไปวนรถกลับมาพี่น้อง เห็นหน้ากูบ่นี่
เห็นมันต้องเปิดมันเห็นอยู่พ่อ
บ่
โอ้เอาสิเลยบ่
แม่นเราก็เลยไปวนรถกลับมาครับพี่น้องนะครับเพื่อที่ไปถ่ายรถแห่เราพี่น้อง
อืม อืม
เดี๋ยวตอนนี้ที่เนี้ยพี่นี่ที่พี่น้องเราสิบ่เราสิบ่ไปจอดรถให้จันนิกเห็นเด้อพี่น้องเราสิไปจอดท้ายรถแห่
อืม
แล้วเราก็สิย่างไปให้เด้อพี่น้อง
อืม
ลงทุนไปกับรถครับพี่น้อง
อืม
คลิปนี้ได้คุ้มค่าน้ำมันแล่นไปยูเทิร์นบ่น้อยูเทิร์นสามกิโลพี่น้อง เดี๋ยวไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องแต่ต่อไปก็เป็นเด้ครับพี่น้องก็กลับมาแล้วครับพี่น้องนะครับขออภัยหลายๆคนที่จะว่าคลิปนี้เป็นคลิปใหม่นะครับ
โอ้
ผมสิทำท่าถ่วงเด้อพี่น้องสามสองหนึ่งปาดพี่น้อง
ใส่ปะ
นะครับ หลังจากที่เข้าไปรับน้องอุ่มมาเนาะนะครับ แล้วก็แยกทางกันกับรถแห่อยู่ตรงอำเภออำเภอหยังวะ
เกษตรบริจตุ
บ่อำเภอ นี่
น้อง
รถแห่จอดอยู่นี่
มันเป็นทางเลี้ยวเลยนี่
นี่นะครับ
อืม
ครับผม
เหตุเจริญศิลป์
ปาดนะครับรถรอจอดอยู่นี่ครับพี่น้องครับ
ลักไปก่อน
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอากุญแจเอากุญแจรถแห่เอามาขับเลย
อยู่ไสอ่ะ
อยู่ในกระเป๋า
เอาเลย
กระเป๋าพ่อ
เอ้าเขาสิบ่อันว่าคนรักรถแห่ติ
กระซัง เดี๋ยวเดี๋ยว
มีครีมกับสรรหาเนาะ
ลงไปทักทายรถแห่
เขาก็เห็นแล้วล่ะคันสิปานนี้พ่อใหญ่เข็ม
นะ
ย่างดีๆเขาก่อน
เดี๋ยว
มันเขาเห็นแล้วบ่
ฝึกไว้ทำหน้าที่
มันเขาเห็นแล้วติ
บ่ทันเห็นบ่ทันเห็น
รถแห่ครับพี่น้องครับ นี่เบอร์โทรติดต่อครับระวังรถย่างมาเร็วๆ
เบอร์โทรติดต่อนะคะ
อันนี้คือ
อ่ะฝึกไว้เด้อค่ะ
รถแห่เจริญศิลป์นะครับ อาจจะยัง
ให้น้ำตาลฝึกไว้เป็นตากล้อง
จริงๆอ่ะตรงนี้นะมันจะมีตัวหนังสืออีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าน่าจะใส่บ่ทันแล้วมันเป็นตัวภาษาอังกฤษเจริญศิลป์นะครับ คนขับจักไปไสบ่รู้จอดไว้ไกลๆนะเพราะว่าเพิ่นเอ่อ
สีเป็นหยังทั้ง
ลกงาไม้เดะ
โอ้
ฟิล์มนี้ก็ยังที่น่าจะเป็นฟิล์มหมดแล้วนะครับทะเบียนเดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนอยู่ไปเปลี่ยนอยู่โดมนะครับ เดี๋ยวมาสอบถามราคารถแห่เพิ่นครับ
นี่ก็เป็นคลิปก่อน นะคะ นะคะเพื่ออยากเบิ่งคลิปฝีมือของของ
โอ้ ว่าแต่อันนี่มันตัวนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเอาไว้ด้วยครับผมไม่ได้ครับ ถามราคารถไงครับ เริ่มต้นที่หาไม่หาครับ หาไม่หา
เอากล่องขึ้นไหนเนี่ยมันแบบกินข้าว
ตู้มาจอดดิ
ที่ตื่นเนี่ย
ตู้มาจอดดิจังแจ้ง
อะไรนะครับ
ตู้จอดดิจังแจ้ง
เอาแล้วนี่รถอยู่
เดี๋ยวมีรถ ว่ามามาเดี๋ยวไปขับมาให้
รถเต็ม
โอ้ยแม่นเพิ่นอยากขับไป อุ้มนำไปเลย
ที่อายกินเขาทำไมกล้องไรบ้าง
จักแม่นหยัง
ตามสบายดีครับตอนนี้ค่ะ
แต่มันอยากขับ
จอดให้
อยากขับปานนี้คือบ่ขับให้โดม
นะคะรถจอดเต็มเลยนะคะ
นี่ค่ะ
รถก่อน
รถแห่เจริญศิลป์โอ้
เกิดอะไรขึ้นเมื่อที่เกิด
เข็มสตาร์ทรถแล้ว พี่อุ้มกระทาย <laughs> สองกล่อง มื้อนี้
เกาหัวแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ เพราะทำไมเราถึงไม่ค่อยเห็น
เอา เอาเบิ่ง
ฮะพี่พ่อพ่อ
<laughs> หาเกียร์อยู่บัดนี้
เขาบอกกันอยู่ตอนไหนจ้ะ
มาแล้ว โอ้ วันนี้พุ่นรถเก๋งอยู่จอดอยู่พุ่นเด้อบัด
เพิ่งเคยเห็นได้เนี่ยอันเทียมกับมันใช้ครับรถเข็มกับมันใช้
โอ้หอมแท้เนาะทางนี้
อ๋อที่สอง
รถเสียงเสียงแบบเบาแรงเสียงรถ นี่ โอ้โหถนนโล่งมาก นู่นไปเกาะกลางแล้ว เอ้า
ดากมันออกจากเส้นบ่
นี่เดออกอยู่นิดนึง
บ่
ออกนิดนึง เอาละพ่อพอดีละพ่อ นี่เด้อค่ะ รถแห่เจริญศิลป์มีการมีงานอย่าลืมเอิ้นใช้เด้อ ความอยากขับอะเนาะ เรียบร้อย ความเพิ่นอยากขับรถแห่ <laughs> เกาหัวเฮ็ดหยัง
มันคือมาจอดไกล
เออ เขาจอดใกล้ก็ดีอยู่แล้ว ขี่ของเขามาบักไกลหนึ่ง โอ๊ย อุ้ย พอเร็วๆ อุ้ย
จอดซะบ่
เอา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 สิตีหมาบัดนี้ เอาสิกัดหมาแล้ว อุ้ย
นี่รถแห่อันนั้นอยู่ในนี่ล่ะ
อุ้ย รถแห่หยัง
รถแห่อัน
โอ้ย ได้ฟังบ่น้อมื้อนี้จักรถแห่อิหยัง
ไอคือท่านออกเดี๋ยวไอคือออกเดี๋ยวไอมาบอกไหม
เขาจอดใกล้ใกล้ก็ดีอยู่แล้วขี่เขาไปพู้น สิได้ย่อยอาหารบ่เวลากินแล้วอะ
บ่น่าหาเรื่องยางเลย นานาอาจารย์ผมเริ่มบ่คือเก่าแล้ว
เป็นหยัง
จอดอยู่นี่ก็ย่างไกลอยู่แล้วเอาไปจอดได้ย่างไกลวะให้หน้าแล้วก็
ผมสิมอดแล้ว เอาเรื่องครับครับ
ฮะ
มันต่างกันหมดแล้ววะ
อิหยังก็
ว่ามันต่างกันหมดเลย ผมว่ามันต่างกัน
บ่ บ่ ไปมันซองมันแนมเห็น ป้าบันเมื่อก่อนเด้อบัน
เอา ห่วงเลยครับ
ฮะ ยังก็ ไปเรา
อ่ะปิดคลิปแหน่คลิปนี้เนาะ
เจ้าเดี๋ยวข้อยถอยมาให้บ่
อืม
ได้ได้ได้
บ่ต้องหยุดอันนี้
ไปถอยมาอีก
หยุดเลย
มันมันก็จอดอยู่ดีของมันแหละครับ
บ่แม่นอั่น
อืม
กระจกอันนั้นมันแหงนขึ้นไปสูงโพด
ครับ
มันแนมบ่เห็นหน้า ก็บ่ได้ขับรถบรรทุกโดนแล้ว กระจกอันกระจกกันหมาน่ะแหม
ครับอันว่าผมหมายถึงนั่นนะครับ
ฮะ
หมายถึงว่ามันจอดอยู่นี่ดีแล้ว
แม่นข้อยก็ว่าอยู่ จอดอยู่นี่ก็ดีแล้วล่ะก็ว่าอยู่
ผมขอครับ
นั่นตั่ว
เอา
คนเรามีใจเอิ้นแต่ทีแรกพู้นน่ะไป
ปิดคลิปก่อน
เดินรอบนึงนะครับ
ฮะ
เดินรอบนึงเลย
บ่
โอเคเดี๋ยวครับครับเดี๋ยว
บ่
พ่อบ่ปิดคลิปติ
เอาพี่น้องนะครับ นี่ล่ะ พอดีอั่น
คือผมก็เร็วกว่าวะ
บอกเบอร์โทรมัน
นะครับ
บอกเบอร์โทรรถแห่มัน
ครับ
เดี๋ยวหลังวันที่สิบห้าเราสิได้แล่นมาสุวรรณภูมิอีกรอบหนึ่ง มาใส่ไฟ ใส่ไฟรถเด้อบ่แม่นใส่ไฟกัน
ไปไป
เอาขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามครับนะครับฝาก เนี่ยก็แล้วกันนะครับสำหรับทีมงานรถแห่เจริญศิลป์นะครับ มีการมีงานอย่าลืมเอิ้นใช้เอิ้นหาครับผมนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า พี่น้องโทรเบอร์ดีกว่าพี่น้องทักไลน์เพราะว่าทักไลน์มาบางเทื่อผมบ่ได้อ่านทักข้อความมาบางครั้งผมไม่เห็น พี่น้องมีเบอร์โทรพี่น้องโทรดีกว่านะครับโดยตรงนะครับเราจะได้คุยกันเลยนะครับพอคลิปต่อไปครับ
ครับ